สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องเล่าจากซี ที่เคยทำงานในบริษัทรับเหมาก่อสร้างเมื่อแปดปีที่แล้ว ซึ่งหัวหน้าของซี เป็นคนที่ชอบสะสมของเก่า ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสอง หรือของโบราณต่างๆแกจะชอบเหมามาไว้ที่บ้าน จนวันหนึ่ง หัวหน้าได้โทรมาบอกว่า แกจะซื้อบ้านหลังหนึ่งที่ภูเก็ต บ้านหลังนั้นเป็นบ้านทรงไทย อายุมากกว่าร้อยปี ซึ่งแน่นอนว่า พอหัวหน้าได้ไปเจอครั้งแรก ก็ตัดสินใจซื้อในทันที และบอกกับซีว่า ถ้ามีโอกาสให้ช่วยมารื้อข้างในและตกแต่งเพียงเล็กน้อย และแกจะเข้าไปอยู่ในทันที ซีเริ่มรู้สึกแปลกๆว่า ทำไมถึงบ้าของเก่าขนาดนี้ ถึงขั้นซื้อบ้านทรงไทย ซีเริ่มตะหงิดกับเรื่องนี้ เมื่อถึงวันตกแต่งบ้านทรงไทย ซีได้พาคนงานมาดูว่าจุดไหนที่ต้องเริ่มแก้ ในวันนั้น มีคนงานบาดเจ็บจากการต่อเติมบ้านนี้สองคน ซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ซีเชื่อว่า มาจากความประมาทของคนงานเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบ้านหลังนี้ วันต่อมา เรื่องราวมีอยู่ว่า ขณะที่คนงานคนหนึ่ง กำลังจะขึ้นไปรื้อหลังคา ทุกคนที่อยู่ข้างล่าง ก็เห็นว่าคนงานตกลงมา และขาหักทั้งสองข้าง คนงานคนนั้นมาเล่าให้ฟังทีหลังว่า ขณะที่กำลังจะรื้อหลังคา เขารู้สึกว่าเหมือนมีคนเรียก แต่พอหันไปก็ไม่เจอใคร แต่สักพักก็มีเสียงเรียกอีก แต่ครั้งนี้ยังไม่ทันได้หันไปมอง เขาก็ถูกผลักตกมาจากหลังคา ซีที่ได้ยินเรื่องราวแบบนี้ ก็ได้บอกกับหัวหน้าของเขา ถึงแม้หัวหน้าจะชอบสะสมของเก่ามากขนาดไหน แต่เขาก็ไม่เชื่อเรื่องผีสางเลยแม้แต่น้อย และยังบอกอีกด้วยว่า จะไม่มีการทำพิธีอะไรทั้งนั้น แน่นอนว่าคนงานที่เหลือที่ได้ยินเรื่องนี้ต่างลาออกกันเกือบหมด เหลือเพียงซี และคนงานอีกสองคนคือเตยกับกร หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป บ้านทรงไทยที่เกือบจะเสร็จ หัวหน้าของเขาดีใจอย่างมากที่เห็นว่าบ้านหลังนี้ใกล้เสร็จและจะได้เข้าไปอยู่แล้วซียิ่งไม่สบายใจ เพราะเกือบทุกวัน เขารู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่กันแค่สามคน ซีจะรู้สึกว่าเหมือนมีใครแอบมองอยู่ตลอด เย็นวันนั้น หัวหน้าได้บอกกับทุกคนว่า วันนี้ จะมีการเลี้ยงฉลอง เนื่องจากเห็นความพยายามของทุกคนในการทำงาน ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้น ก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ ถึงแม้ว่าอยากจะขอกลับไปพักผ่อน หัวหน้าของพวกเขาได้ซื้อเหล้ามาเลี้ยงให้กับทุกคน เมื่อถึงเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ซีที่จะขอตัวกลับก่อนแต่หัวหน้าได้บอกว่าเวลานี้แล้วคงไม่มีรถโดยสารผ่าน และจะให้ทั้งหมดนอนพักอยู่ที่นี่ ซีเห็นด้วยกับที่เขาบอก ทั้งสามนอนอยู่ที่ห้องรับแขก ด้วยบรรยากาศที่วังเวง ด้วยความเพลีย ซีเผลอหลับไป ขณะที่ซีหลับไปแล้ว เขาถูกกรมาปลุกและบอกว่า ซีซี ดูเตยสิมันเป็นอะไร ทำไมมันนั่งสมาธิและพนมมือ ซีเห็นแบบนั้นก็ตกใจอย่างมาก ที่เห็นเตยทำท่าแบบนั้น เขาเดินไปเขย่าตัวของเตย ทุกคนต่างเรียกเตย แต่เรียกเท่าไหร่เตยก็ไม่มีสติ สักพัก เตยก็กลับมาเป็นปกติ และเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เธอลงไปฉี่ เธอเจอกับชายแก่คนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงบันได และบอกว่า กูอยากได้มึงมาเป็นเมียของกูเตยเห็นแบบนั้นก็เป็นลมสลบไป และตื่นมาอีกที ก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว ซีได้เอาเรื่องนี้ไปบอกหัวหน้าของเขา แต่หัวหน้าได้ตอบกลับมาว่า สงสัยเตยมันคงดื่มเยอะเกินไป เลยทำให้ละเมอเห็นภาพหลอนพวกนั้น และยังท้าทายอีกด้วยว่า ถ้ามันมีจริง ขอให้มาเอาชีวิตกูไปเลย ซียิ่งไม่สบายใจหนักกว่าเดิม และไม่อยากทำงานที่นี่แล้ว หลังจากนั้นสองอาทิตย์ ซีที่พยายามจะติดต่อเตยเพื่อที่จะถามถึงเหตุการณ์ในวันนั้น แต่ซีได้มารู้ทีหลังว่า ตอนนี้ เธอได้ลาออกจากที่บริษัทแล้ว ก่อนเล่าให้ซีฟังว่าตั้งแต่เตยเจอเหตุการณ์นั้น เตยเหมือนเป็นคนละคน ดูเหม่อลอยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ร่างกายดูซูบผอม ข้าวปลาไม่กิน ตอนนี้เตยก็ได้กลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดแล้ว และไม่ขอเอาเงินเดือนจากที่นี่ด้วย ซีได้เดินทางไปหาเตย เพื่อที่จะถามว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนว่าสภาพจิตใจของเตยย่ำแย่อย่างมาก น้ำหนักที่ลดไปมากกว่าสามสิบโล เตยบอกกับเขาว่าตอนนี้เธอสบายดี ไม่อยากให้ใครเป็นห่วง ซีได้ให้เงินจำนวนหนึ่งไว้ติดตัวกับเตย เมื่อซีเดินทางมาถึงกรุงเทพ ก่อนได้โทรมาบอกกับเขาว่า ตอนนี้เตยเสียชีวิตแล้ว เธอได้ผูกคอตายที่ใต้ถุนบ้าน และที่แปลกที่สุดคือ เธอทาหน้าขาวใส่ชุดไทย และยังเขียนข้อความใส่กระดาษไว้ว่า หนูต้องไปแล้ว ซีที่เพิ่งแยกกับเธอได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง และต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขายิ่งคิดว่า เรื่องราวร้ายๆต้องมาจากบ้านหลังนั้นอย่างแน่นอน เขาได้โทรไปหาหัวหน้า เพื่อที่จะเล่าให้ฟังว่าเตยเสียชีวิตแล้ว แต่ปลายสายกลับเป็นแฟนของหัวหน้า และบอกว่า ตอนนี้ หัวหน้าเสียชีวิตมาสองวันแล้ว สภาพศพที่ดูหงิกงอผิดปกติ ราวกับตกใจอะไรบางอย่าง สุดท้ายซีได้ลาออกจากบริษัทเพราะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เขาเจอ เขาได้กลับต่างจังหวัดและบวชให้กับทั้งสองคนที่เสียชีวิต และขอให้เรื่องราวร้ายๆจบเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ